สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะข้ามไปที่เกาะล้านนะคะ มันจะมีเรือรอบเรือจะมาประมาณ 10 โมงเที่ยงทุก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยจะไปสปีดโบ๊ทนะคะ สปีดโบ๊ทเนี่ยคนละ 200 ไปกลับนะคะ ดีอยู่ แล้วก็เราจะนั่งซาเล้งไปตรงที่จุดที่เรือมานะคะ เพราะว่าของมันเยอะมากเนี่ยซาเล้งต้นสนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย ซาเล้งเนี่ยเหมาไปนะคะ 50 บาทนะ แล้วก็ไปขึ้นเรือนะคะตรงนู้น ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เกาะล้านนะคะ ใช้เวลาสปีดโบ๊ท 15 นาทีค่ะ อันนี้คือที่จะข้ามไปเกาะล้านนะคะ เดินไปอีกนิดนึง นี่เรือ วันนี้คน ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ นั่งซาเล้งมาแล้วก็ เข็นกระเป๋าต่อไปอีกนิดหน่อย อันนี้คือเรือเหมาสปีดโบ๊ทนะคะ ไปกลับคนละ 200 บาท แล้วก็ถ้าเป็นเรือธรรมดาเนี่ยจะเป็นไปกลับคนละ 30 บาท เรือโคลงเคลงมาก ไปกลับคนละ 30 บาทนะคะ ถ้าเป็นเรือเฟอร์รี่ใหญ่นะ แต่ว่ามันรอนานนะคะ รอผู้โดยสารรอรอบ อันนี้นี่ ใส่เสื้อชูชีพไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัย เรือโคลงมาก อย่าอ้วกนะ กินดีใกล้อ้วกยัง นะคะเรือเยอะมาก
สองคนมายังไงจ๊ะ เดินครับ พรุ่งนี้ กลับวันไหน กลับพรุ่งนี้
มีท่าเรือนะคะ อันนี้เป็นแหลมบาลีฮาย จุดที่จะขึ้นเรือไปเกาะล้านทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสองท่าไปลงท่าหน้าบ้านกับท่าตายาย พอมาถึงที่ท่าเรือแล้วนะคะ ก็จะมีรถกอล์ฟของรีสอร์ทนะคะแลเลรีสอร์ทมารับเรานะคะ ถึงท่าเรือหน้าบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปอยู่ชมวิวไปด้วยนะคะ นี่เขามารับเราถึงที่เลย นี่บรรยากาศข้างนอก
แม่ก็จะให้พี่แอนเอาความลงมาให้